หมายความว่าอ้อยใหม่เราอาจจะได้ถึงสามสิบตันหรือยี่สิบห้าตัน พอเป็นอ้อยตอมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง แล้วเฉลี่ยเราก็จะได้สิบห้าตันต่อไร่ ต่อปี วิธีการไม่ได้ยากอะไรไปกว่าเก่าเลยแค่จับจังหวะเวลาให้เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับ เขาบอกว่าบ้านเขามีน้ำบาดาล ผมก็เลยเอาน้ำมาทดสอบก็คือจุ่มลงไปในน้ำ พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมครับน้ำที่นี่ สี่จุดห้า สี่จุดห้า ครับ ไม่ต่างอะไรกับเป๊ปซี่เลย เคยทดสอบเป๊ปซี่ไหม รู้ไหมเป๊ปซี่ พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่ สี่จุดห้า ครับ น้ำบ้านนี้พอกับเป๊ปซี่เลยครับ เอ่อหินปูนเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นกรดและเป็นด่างครับ มีทั้งสองอย่างครับมีทั้งเป็นกรดและเป็นด่าง นะครับแต่ที่นี่เป็นกรดครับ ดังนั้นจะใช้น้ำเอามาหยดอ้อย ต้องระวังให้ดี เพราะมันเป็นการเพิ่มกรดเข้าไปในดินอีก นะครับก็มีวิธีการแก้ไม่มีก็คือขุดสระครับ พยายามเก็บน้ำฝนให้ได้เยอะใช้น้ำฝนให้ได้มากที่สุด ข้อที่สองถ้าเราจำเป็นต้องใช้น้ำบาดาลก็ต้องดูดน้ำบาดาลมาพักไว้แล้วก็เอาโดโลไมต์หว่านลงไปในน้ำด้วย เพื่อลดค่า พี เอช เห็นไหม อันนี้คือเรารู้ก่อนก่อนที่เราจะใช้มัน แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็เอ้ยเอาเลยมีน้ำบาดาลก็ซัดไปเลยเรียบร้อย ดินเราก็เป็นกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรายิ่งพยายามจะลดลงมันมันเพิ่มขึ้นเพราะเราไม่รู้ ดังนั้นแนะนำครับพี่น้องคนพนักงานส่งเสริมควรจะซื้อติดตัวไว้ เป็นแนวทางการส่งเสริมแล้วให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่ถ้าดินเป็นด่างก็คือดินมีเกลือ นะ พี เอช อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า อาจารย์แนะนำไงถ้าเป็นออสเตรเลียเขาจะแนะนำให้ใช้ยิปซัม อันนี้เป็นเทคนิคเลย นะยิ่งดินตรงไหนที่มันมีเรื่องของหล่มกะทิส่วนใหญ่ดินที่เป็น ดินด่าง ดินเค็มจะมีปัญหาเรื่องหล่มกะทิวิ่งวิ่งไปตกหลุมปึ๊บหายไปเลยครึ่งคันอะไรเงี้ยอันนี้ก็เรียกหล่มกะทิแนะนำเลยครับ ยิปซัมดีที่สุดครับมันจะไปทำให้โครงสร้างดินมันโปร่งขึ้นโปร่งขึ้นไอ้ดินที่มันเป็นหล่มเป็นเพราะว่าต้นไม้ไม่เคยปลูกได้เลยตรงนั้นน่ะ มันไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยดินมันทึบ ความชื้นข้างล่างระเหยออกไม่ได้ ข้างหน้าดินแห้งจริงแต่ข้างล่างยังเป็นขี้เลนอยู่ พอเราวิ่งไปปุ๊บตกบ่อขี้เลนไหมครับ ตกบ่อขี้เลนครับแต่ถ้าข้างหน้าปุ๊บเริ่มมี ช่องว่าง ความชื้นข้างล่างระเหยได้ไหมครับ ระเหยได้ขี้เลนลดลงไหมครับ ลดลงรับประกันครับดินไม่เป็นโหลมแน่นอน ยิบซ้ำครับ เหมืองหนองบัวครับเยอะแยะเลยครับ ตันแล้วแค่พันกว่าบาท ใส่เลยครับถ้าเจออย่างนั้นดินเค็มครับแนะนำไร่ละเจ็ดร้อยโลครับยิบซ้ำวิธีการไม่ได้ยากอะไรไปกว่าเก่าเลยแค่จับจังหวะเวลาให้เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับสมัยก่อนเราปลูกอ้อยเราจับจังหวะเวลาปลูกไหม มีไหมครับ มีจังหวะในการปลูกอ้อยไหม ปลูกทั้งปีเลยใช่ไหมครับ อ่าสมัยก่อนอดีตเราจะมักจะปลูกอ้อยกันทั้งปี นะครับก็คือไม่เลือกจังหวะอะฝนตกเมื่อไหร่เอาเมื่อไหร่ก็มีความชื้นเมื่อไหร่ก็ปลูกได้นะครับผมนำเรียนอย่างนี้ครับจังหวะเวลาในการปลูกอ้อย ให้ได้ผลผลิตสูงสุดเขาเรียกว่าจังหวะเวลานาทีทองเนี่ย จะอยู่หลังจากฝนหยุดตกตอนนี้แหละฝนหยุดตกแล้ว มีจังหวะในการปลูกอ้อยให้ได้ผลผลิตสูงสุดให้ระยะเวลาในการปลูกสามสิบวัน อันนี้เป็นหัวใจเลยเขาเรียกว่าปลูกข้ามแล้งนั่นแหละอีสานเขาถึงได้เร่งปลูกช่วงนี้กัน นะครับอีสานเขาถึงได้ปลูกช่วงนี้กันแต่บ้านเรากลัวไม่กล้าปลูกกันเพราะอะไรกลัวตายใช่ไหมครับ กลัวมันไม่รอด ก็เลยไม่กล้าปลูกช่วงนี้ใช่ไหมเออไปปลูกฝนดีกว่าเนาะมันมีฝนแน่ๆเราไม่ต้องให้น้ำนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด นะครับถ้าเราเตรียมดินช่วงนี้หลังจากฝนหยุดตกภายในสามสิบวัน นะครับแล้วถ้าเตรียมให้ถูกวิธีเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเนี่ย มันจะทำให้เราได้ผลผลิตสูงสุด คำว่าสูงสุดหมายความว่าถ้าดินเราดีเราอาจจะได้ถึงสามสิบตัน แต่ถ้าดินเราดีน้อยลงหมายความว่าดินเราค่อนข้างเสื่อมสภาพเราอาจจะได้ยี่สิบตัน อยู่ที่พลังงานของดินเหมือนกัน นะครับ อยู่ที่พลังงานของดินเหมือนกันแต่ถ้าเราปลูกช่วงนี้เราจะได้ผลผลิตสูงสุดถามว่าแล้วเราจะเตรียมดินยังไงเราปลูกช่วงนี้จะได้ถึงสามสิบตันหรือยี่สิบห้าตัน พอเป็นอ้อยตอมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง แล้วเฉลี่ยเราก็จะได้สิบห้าตันต่อไร่ ต่อปี เรียกว่าปลูกข้ามแล้งนั่นแหละอีสานเขาถึงได้เร่งปลูกช่วงนี้กัน นะครับอีสานเขาถึงได้ปลูกช่วงนี้กันแต่บ้านเรากลัวไม่กล้าปลูกกันเพราะอะไรกลัวตายใช่ไหมครับ กลัวมันไม่รอด ก็เลยไม่กล้าปลูกช่วงนี้ใช่ไหมเออไปปลูกฝนดีกว่าเนาะมันมีฝนแน่ๆเราไม่ต้องให้น้ำนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด นะครับถ้าเราเตรียมดินช่วงนี้หลังจากฝนหยุดตกภายในสามสิบวัน นะครับแล้วถ้าเตรียมให้ถูกวิธีเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเนี่ย มันจะทำให้เราได้ผลผลิตสูงสุด คำว่าสูงสุดหมายความว่าถ้าดินเราดีเราอาจจะได้ถึงสามสิบตัน แต่ถ้าดินเราดีน้อยลงหมายความว่าดินเราค่อนข้างเสื่อมสภาพเราอาจจะได้ยี่สิบตัน อยู่ที่พลังงานของดินเหมือนกัน นะครับอยู่ที่พลังงานของดินเหมือนกันแต่ถ้าเราปลูกช่วงนี้เราจะได้ผลผลิตสูงสุดถามว่าแล้วเราจะเตรียมดินยังไงเราปลูกช่วงนี้ บอกแล้วว่าการปลูกอ้อยข้ามแล้ง ต้องพยายามรักษาความชื้นให้มากที่สุด นะครับการรักษาความชื้นให้มากที่สุดก็คือเราจะต้องไม่ใช้ ผานสามผานเจ็ด ผานสามผานเจ็ดมันจะเป็นตัวไถพลิกดินทำให้ความชื้นในดินหายไปหมด นะครับแต่วิธีการใหม่เนี่ยเขาจะไม่มีการไถพลิกดินเลย ก็คือไม่ให้ความชื้นข้างล่างขึ้นมาเลยเด็ดขาดก็เก็บเอาไว้ข้างล่างให้หมดเพื่อจะให้อ้อยเราเนี่ยได้กินความชื้นที่เราเก็บเอาไว้ทั้งปีก็คือฝนตกทั้งปีให้มันอยู่ไม่ให้หายไปไหนแล้วเวลาเราปลูกปุ๊บอ้อยก็จะได้กินความชื้นตรงนั้นเนี่ยสามารถข้ามแล้งได้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญดังนั้นการปลูกข้ามแล้งทุกขบวนการไถจะต้องไม่เปิดความชื้นเด็ดขาดนะครับ วิธีการไถครั้งแรกก็คือเราก็ตอนที่ผมมาเนี่ยแปลงเนี้ยโอ้โหสภาพไม่ได้น่าปลูกเลยเพราะเพิ่งจะเก็บมันไป นะครับอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยนะครับเราปลูกไปแล้วด้วยนะครับที่เห็นเป็นร่องร่องร่องเนี่ยเราเหลือไว้แค่นิดเดียวที่วันนี้เราจะเตรียมดินให้ดูแค่นิดเดียวแล้วเราก็จะปลูกให้เสร็จต่อให้เสร็จเลยวันนี้นะครับเราเว้นเอาไว้นะครับเราเว้นเอาไว้นะครับดังนั้นเราเตรียมดินครั้งแรกเราจะมีวัชพืชอยู่ นะครับมีตอมันอยู่มีเง่ามันอยู่นะครับมันจะไม่เรียบแบบนี้เลยนะครับเราก็ใช้ผานพรวนก่อนนะครับผานพรวนยี่สิบสองจาน ไหนเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่ให้ใช้ผานพรวนไง ผานพรวนยี่สิบสองจานเขาออกแบบมาให้ไถพลิกซ้ายแล้วก็ไถพลิกขวาก็คือปิดความชื้นเลย นะครับแล้วก็เน้นว่าจะต้องไถไม่เกินสิบเซนเพราะอะไรครับเพราะถ้าไถยิ่งลึกความชื้นเรายิ่งเสียดังนั้นเขาก็จะไถแค่สิบเซนเพื่อให้ความชื้นมันไม่หนีนะครับแล้วข้างหลังเขาจะมีตัวปิดความชื้นด้วยเขาจะมีตัวปาด ให้เรียบที่มันจะเรียบยิ่งไถยิ่งเรียบ นะครับเมื่อไถแล้วมันจะเรียบแล้วก็จะปิดความชื้นดังนั้นความชื้นจะไม่หายไปไหนเลยนะครับเมื่อเราล้มวัชพืชเสร็จเราก็จะเอาริปเปอร์มาลงถามว่าทำไมเราไม่ใช้ผันสามก็อย่างที่บอกครับผันสามมันจะไถพลิกดินเนาะทำให้ความชื้นมันหายนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำมาหยดมันแต่ถ้าเราไม่พลิกดินความชื้นมันไม่เสียปุ๊บเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำมาหยดก็ได้นะครับเราก็ใช้ริปเปอร์ในการระเบิดดานดานมาจากไหนดานมันก็คือดินที่มันแข็งแข็งแน่นๆ นะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้แล้วมันมีกระถางอยู่มีก้นกระถางอยู่ราก มันไปไม่ได้มันชอนชัยไปไม่ได้กินน้ำข้างล่างลึกๆไม่ได้ เราปลูกสักพักเดียวเดี๋ยวรากมันเดินไม่ได้ อ้อยเราก็ตาย นะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้ ripper ในการระเบิดดาน ripper ระเบิดดานถามว่าดานเนี่ยส่วนใหญ่มันลึกไหมปกติดานในประเทศไทยที่เราเจอเนี่ยดินแน่นๆเนี่ยจะลึกลงไปประมาณ ยี่สิบเซนเราก็จะเจอดานแล้วนะครับแล้วหลังจากดันลงไปอาจารย์แชมป์อาจารย์แชมป์ครับ อาจารย์แชมป์ไปไหน อาจารย์แชมป์เอาเหล็กเหล็กมาแทงให้ดูหน่อยดานเป็นยังไง เรารู้จักดานไหม รู้จักดินดานไหมครับ ดินดานคืออุปสรรคในการปลูกอ้อยเราทำไมเราถึงได้ปลูกอ้อยแล้วได้ผลผลิตต่ำเพราะเราใช้ผานสามผานสามมันจะไถได้แค่ลึกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเท่านั้นเองดานบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ลึกประมาณ ยี่สิบห้า และก้นดานจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับอ่ะ ปกติเวลาเราใช้วิธีการวัดว่าดานเราลึกแค่ไหนเราจะใช้เหล็กแหลม อ่ะอาจารย์แชมป์มาอยู่ใกล้ๆทางด้านนี้ก็ไม่ค่อยเห็น นะครับอันนี้เขาเรียกเหล็กแหลมนะครับเอามาในร่มก็ได้ เหล็กแหลมเนี่ยเขาจะมีความโตประมาณสักสิบสองมิลนะก็คือสี่หุนนะนะครับเป็นเหล็กแข็งแล้วก็ทำปลายให้แหลมๆเข้าไว้แล้วเราก็จี้ร่องไว้ร่องละสิบเซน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 เพื่อเวลาเราแทงลงไปได้ดินเนี่ยเราจะรู้ว่าดินเรามีดินแข็งอยู่ที่ลึกเท่าไหร่ นะครับ นะครับ พอเรารู้ว่าดินแข็งลึกเท่าไหร่เราก็จะต้องเอา ripper เราอะลงให้ลึกเท่านั้นเพื่อมันจะได้ทำลายไอ้ดินแข็งๆเนี่ยออกให้หมดเวลาดินแข็งๆออกหมดปุ๊บเนี่ยรากอ้อยมันจะลึกมันจะยาวแล้วมันจะกินน้ำข้างล่างลึกๆได้เคยสังเกตไหมครับด้าดินแห้งๆเวลาแบ็คโฮขุดหลุมปุ๊บน้ำไหลเลย เคยสังเกตไหมทำไมข้างบนแห้งจังแต่ข้างล่างขุดมีน้ำ แต่น้ำทำไมมันขึ้นมาไม่ได้ก็เพราะมันติดไอ้แผ่นแข็งๆดินดานเรานี่แหละ มันเลยขึ้นมาระเหยขึ้นมาหารากอ้อยไม่ได้เราต้องทำลายชั้นดานออกให้หมดอ่ะอาจารย์แชมป์ลองแทงดูว่าดานมันมายังไงนี่คือดานครับเห็นไหมครับ นี่ขนาดอาจารย์แชมป์หนักร้อยร้อยโลได้ไหม ร้อยโลนะเนี่ยแล้วเหล็กแท่งนิดเดียวมันยังแทงไม่ลงเห็นไหมครับเนี่ยคือติดดานแล้ว เห็นไหมครับนี่คือดินดานครับดินดานมาจากรถไถที่เราย่ำเข้าไปสิบล้อที่เราย่ำเข้าไปฝนตกก็จะมีดินดานเห็นไหมครับอันนี้กี่เซน สามสิบห้า นะครับเราต้องทำลายดินดานตรงนั้นออกให้หมด ถ้าเราทำลายไม่หมด มันจะอ้อยไม่ข้ามแรงเพราะมันเอาความชื้นข้างล่างขึ้นมาใช้ไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยไม่ลงเห็นไหมครับเนี่ยขนาดร้อยโลนะเนี่ย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปกลางๆมั่งอาจารย์แชมป์ อ่าไปกลางๆมั่งแล้วเดี๋ยวเราลองไปไถไปไปจิ้มไปตรงที่เรา นั่นดูนิดนึงอ่ะดูครับเราอยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าทำไมเราถึงเตรียมดินไม่ผ่าน